นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามล่าผีป่า เช้าวันต่อมา ขอบคุณมากนะครับยาย
ไม่เป็นไร ข้าไปบ้านก่อนนะ
ครับยาย เมื่อยายกลับไปบ้านแล้ว ลุงสมผู้ใหญ่ต้นและชัยก็ปรึกษากันว่าจะต้องไปตามล่าผีป่าด้วยกลัวว่าผีป่าอาจจะย้อนกลับมาเอาชีวิตลูกชายของผู้ใหญ่ต้นก็ได้
ข้าสังหรณ์ใจว่าผีป่าตนนั้นมันจะต้องย้อนกลับมาเอาชีวิตลูกชายของผู้ใหญ่ต้นเพราะมันได้เลือกเอาไว้แล้วพวกเราจะต้องเข้าป่าไปตามล่ามันก่อนที่มันจะย้อนกลับมา
แล้วพวกเราจะหามันเจอหรือพ่อ นั่นสิลุง ผีป่ามันหายตัวไปได้ทุกที่นะครับ
เท่าที่ข้ารู้มาผีป่ามันจะมีที่อยู่ของมันและที่สำคัญมันจะไม่ย้ายที่อยู่จนกว่าจะมีผีป่าตนใหม่มาอยู่แทน
งั้นพวกเราก็ต้องตามหาที่อยู่ของมันให้เจอใช่ไหมลุง
ใช่แล้วเอ็งนี่ฉลาดไม่เบานะ
แน่นอนครับลุง
เดี๋ยวข้ากลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกินข้าวเช้าเสร็จเอ็งสองคนไปหาข้าที่บ้านนะ
ครับลุง ครับพ่อ ลูกยังไม่ตื่นเลยครับ
ยังจ้ะ
ไอ้ต่อน้อยลูกพ่อนอนดีจัง
ใช่จ้ะ ไม่งอแงเลย
พี่จะไปตามล่าผีป่ากับพ่อกับไอ้ชัยนะครับเดี๋ยวพี่ทำข้าวต้มไว้ให้ที่รักกินน้ำร้อนสมุนไพรของพ่อด้วยนะมันจะช่วยให้มีน้ำนมเยอะ
จ้ะพี่ ระวังตัวด้วยนะ
ครับผม ไอ้ต้นมันได้ลูกชายนะที่รัก
ว้าว เหมือนกันกับเราเลย
ใช่ครับผมกินข้าวเสร็จพี่จะไปหาลุงสมนะมีธุระนิดหน่อย
จ้ะพี่
แม่พาผมไปดูน้องด้วยนะครับ
ได้สิจ๊ะ ตอนสายเดี๋ยวแม่พาไป
ครับแม่
หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จต้นกับชัยก็มาที่บ้านลุงสม จะไปตามหาผีป่าที่ไหนครับลุง
เมื่อคืนนี้ข้าเห็นมันไปป่าทางทิศเหนือที่อยู่ของมันก็น่าจะอยู่ที่นั่น
ครับลุง ผมห่อข้าวมาด้วยนะพ่อ
ดีแล้วเผื่อหิวกลางทางจะได้กินกัน
ครับพ่อ แล้วทั้งสามคนก็เดินทางไปที่ป่าทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ลุงสมพาต้นกับชัยเดินลึกเข้าไปในป่าใหญ่เพื่อค้นหาที่อยู่ของผีป่า เดินป่ามาได้สองชั่วโมงลุงสมก็พาต้นกับชัยหยุดพักเหนื่อย เราจะหามันเจอได้ยังไงลุงรอยเท้ามันก็ไม่มีเหมือนพวกเราอีกอย่างมันก็ไม่ได้ทำบ้านอยู่เหมือนคนด้วย
ไม่ต้องห่วงข้าสามารถสัมผัสวิญญาณของมันได้ แต่ต้องอยู่ในบริเวณที่มันอาศัยอยู่เท่านั้น
แสดงว่าถ้าเดินผ่านที่อยู่ของมันลุงก็สัมผัสได้หรือครับ
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อครับลุงผมก็นึกว่าจะต้องเดินหาแบบไม่มีจุดหมาย ถ้าข้ามากับเองสองคนก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพื่อน
หายเหนื่อยกันหรือยังถ้าหายแล้วจะได้ไปกันต่อ
หายแล้วพ่อ ทดได้บ่ทดเวลาอีกจักหน่อยได้บ่
ไม่ต้องทดแล้วชักช้าเดี๋ยวไม่ทันการไปกันเถอะ
ครับลุง ที่บ้านผู้ใหญ่ต้น
ดีใจด้วยนะป้าอิง ขอบคุณจ้ะนะ
น้องชื่ออะไรครับป้า
ชื่อต่อจ้ะ
ครับป้า
เวลาประมาณหกโมงเย็นทั้งสามคนก็ยังค้นหาที่อยู่ของผีป่าไม่พบ จะมืดแล้วนะลุงลุงสัมผัสได้หรือยังครับ
ยังเลยถ้าสัมผัสได้ข้าก็บอกแล้วสิ
ก็นั่นสินะแล้วจะเอายังไงต่อลุงจะกลับหรือว่าจะหากันต่อ
กลับยังไม่ได้หรอกถ้าพวกเราหามันไม่เจอมันจะต้องย้อนกลับไปเอาชีวิตลูกชายของผู้ใหญ่ต้นแน่ๆ
ไม่ได้นะพ่อผมไม่ยอมให้มันมาเอาชีวิตลูกผมไปนะ
พ่อก็ไม่ยอมให้หลานต้องเป็นอะไรแน่นอน
ถ้างั้นก็ไปกันเลยครับไม่เจอไม่กลับ
ดีมากไปกัน
ครับพ่อครับลุงพูดจบทั้งสามคนก็เดินหาที่อยู่ของผีป่าต่อไปพระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้านกกาบินกลับสู่รังก่อนที่ความมืดจะเข้ามาเยือน เวลาประมาณหนึ่งทุ่มลุงสมก็สัมผัสวิญญาณของผีป่าได้ หยุดทำไมพ่อ
อย่าเพิ่งถามพ่อกำลังสัมผัสวิญญาณได้
อ๋อครับพ่อ
มันอยู่แถวนี้แหละระวังตัวกันด้วยนะมันน่าจะรู้แล้วว่าพวกเรามา
ครับพ่อครับลุง เดินมาไม่นานก็พบที่ที่ลุงสมคิดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของผีป่า
ตรงนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของมัน
ทำไมไม่เห็นมีอะไรล่ะครับลุง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้าสัมผัสได้ว่าวิญญาณของมันอยู่ที่นี่
ครับลุงไอ้ต้นเอ็งเห็นอะไรไหม ข้าก็ไม่เห็นอะไรเห็นแต่ต้นไม้ใหญ่นั่นแหละ เฮ้ยหรือว่ามันจะอยู่ในต้นไม้ลุง
เออจริงด้วยว่ะเดี๋ยวจะลองใช้คาถาเรียกมันออกมาดู
อย่าดูอย่างเดียวนะครับลุงจัดการมันด้วย
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงถ้าลุงสู้มันได้นะ
แล้วถ้าลุงสู้มันไม่ได้ล่ะครับ อย่าเพิ่งพูดไปก่อนสิเพื่อนมันไม่ดี
จริงอย่างที่ผู้ใหญ่ต้นพูดนั่นแหละ
ขอโทษครับลุง แล้วลุงสมก็ท่องคาถาเรียกผีป่า
โอมอุตานังผีป่ามามะมามา มามะมามาจงมาจงออกมา จงออกมา
เมื่อคาถาจบลงลมก็พัดมาอย่างแรงหมอกควันสีขาวฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ เอาแล้วไงเพื่อน ผีป่ามันจะออกมาแน่เลย ก็ใช่น่ะสิ เจอคาถาพ่อตาข้าไป ยังไงมันก็ต้องออกมา ก่อนที่ผีป่าจะออกมา ลุงสมก็บอกคาถาปราบผีให้ต้นกับชัย
ถ้าข้าสู้กับผีป่าไม่ไหว เอ็งสองคนจงท่องคาถาปราบผีบทนี้นะ
บทไหนลุง
ใจเย็นสิข้ากำลังจะบอก
อ๋อ ครับลุง
ก่อนที่จะใช้คาถาให้พนมมือขึ้นแล้วพูดว่า ผีป่าโอหังยับยั้งความหิวไม่พอมากเกินไปหนอต้องขอกำจัดทันที พลังมาใส่เป็นภัยปล่อยไว้ไม่ดีเป่ามนต์ใส่พี่ให้ร้อนดังไฟแผดเผา ไฟเผาอมเพียงจงไหมไฟเผาอมเพียงจงไหมจงสลายหายไปจากทินจมลงดินวิญญาณแตกด้วยถือว่าดวงสวยเด้อผีเอ่ยเด้อผี เอ่ย คาถาก็มีแค่นี้แหละเอ็งสองคนพอจะจำได้ไหม
สบายครับลุง จำได้ใช่ไหมเพื่อน เปล่า ข้าจำไม่ได้ อ้าว ไหนบอกว่าสบาย ข้าล้อเล่น คาถาสั้นนิดเดียว ทำไมข้าจะจำไม่ได้ แล้วเองล่ะ จำได้หรือเปล่า จำได้สิ
สรุปว่าจำกันได้นะ
จำได้ครับพ่อ
ดีๆเพื่อข้าสู้มันไม่ได้เอ็งสองคนก็ท่องคาถานี้เลย
ครับพ่อ ครับลุง และทันใดนั้นผีป่าก็ปรากฏร่างให้เห็น พวกมึงกล้าดียังไงถึงเรียกให้กูออกมา
ถ้าเอ็งไม่ไปรบกวนพวกข้าก่อนข้าก็ไม่ตามมาถึงที่นี่หรอก
<laughs> มันเป็นเรื่องของกู กูจะไปที่ไหน จะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครห้ามกูได้อยู่แล้ว <laughs>
ข้านี่ไงที่จะส่งให้เอ็งไปชดใช้กรรมในนรก
มันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ
เฮ้ย ผีป่ามันเป็นหญิงหรือชายเพื่อน ทำไมมีสองเสียง ข้าก็ไม่รู้ เอ็งถามผีป่าดูสิ โอ้ย ไม่เอา ข้าไม่อยากรู้แล้ว แล้วการต่อสู้ของลุงสมกับผีป่าก็เริ่มขึ้น
โอมเพียง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบเอ้ย เอ้ย เฮ้ย ฮึบ
ลุงสมสู้กับผีป่านานหลายนาทีและสุดท้ายลุงสมก็พลาดท่าเสียทีให้กับผีป่า
โอ้ย
เมื่อเห็นลุงสมล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นผีป่าก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจ ไอ้ชัยพ่อตาข้าไม่ไหวแล้วรีบท่องคาถาปราบผีเร็วโอเคเพื่อน แล้วทั้งสองก็ท่องคาถาปราบผีพร้อมกัน ผีป่าโอหังยับยั้งความหิวไม่พอมากเกินไปหนอต้องขอกำจัดทันที พลังมาใส่เป็นภัยปล่อยไว้ไม่ดีเป่ามนต์ใส่ผีให้ร้อนดังไฟแผดเผา ไฟเผาอมเพียงจงไหม้ไฟเผาอมเพียงจงไหม้จงสลายหายไปจากทินจมลงดินวิญญาณแตกด้วยถือว่าดวงสวยเด้อผีเอ่ยเด้อผี พอคาถาจบลงก็มีแสงวิเศษพุ่งเข้าใส่ผีป่าจนเกิดไฟลุกไหม้วิญญาณผีป่าก็แหลกสลายไป ไอ้ชัยวิญญาณมันแตกไปแล้วไม่น่าเชื่อว่าข้ากับเองจะทำได้ก็นั่นสิคาถาพ่อตาข้าสุดยอดจริงๆ ใช่ใช่ เฮ้ยไปดูแกเร็ว ไปไป ลุง ลุงลุงอย่าตายนะ
ยัง ข้ายังไม่ตาย
อ๋อผมก็นึกว่าลุง แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างครับเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แน่นหน้าอกนิดหน่อยผีป่าตนนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ
ผมกับไอ้ต้นจัดการผีป่าได้แล้วนะลุง
ดีมากคาถาปราบผีที่ข้าให้เองสองคนท่องมันเป็นสุดยอดคาถาที่ข้าร่ำเรียนมา
ตอนสู้กับผีป่าพ่อไม่ได้ท่องคาถาเลยครับ
ท่องสิพ่อท่องในใจ
อ้าวแล้วทำไมพ่อถึงสู้ผีป่าไม่ได้ล่ะครับ
เคยได้ยินไหมล่ะสุภาษิตที่ว่า หนึ่งคนหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนสบาย เมื่อกี้พ่อท่องคาถาคนเดียวเลยสู้พลังผีป่าไม่ได้ แต่ถ้าเป็นผีที่ไม่มีฤทธิ์มาก ท่องคาถาคนเดียวก็จัดการมันได้แล้ว ที่เองสองคนกำจัดผีป่าได้ ก็เพราะท่องคาถาพร้อมกัน คาถาจึงมีพลังอำนาจมากขึ้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ภารกิจเสร็จแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า
ครับพ่อ ครับลุง ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ